ครับ วันนี้เรามาพบกับแนวโน้มราคาทองคำแท่งไทยและทองคำ gold Spot กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยทองคำแท่งไทยก่อนเนาะประจำวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 ครับ สมาชิกเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจ นะครับ ทักทายกันเข้ามา ไปกันเลยนะครับด้วยความรวดเร็ววันนี้เป็นแบบแนวโน้มกันสั้นๆไปเลยครับไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้แนวโน้มราคาทองก็ยังคงอยู่ในการเคลื่อนตัวพักฐานอยู่นะครับ ซึ่งการพักฐานนั้นพักมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว จนกระทั่งถึงวันพุธนี้ก็ยังพักฐานอยู่นะครับดังนั้นสมาชิกก็บางท่านก็เล่นรอบทำกำไรกันสนุกสนานอยู่นะครับส่วนสมาชิกบางท่านก็อาจจะรอซื้อหรือบางท่านก็ทยอยซื้อไปบ้างแล้ว ตรงจุดนี้ครับราคายัง swing high swing low แล้วพักตัวออกด้านข้างอยู่นะครับยังไม่กำหนดทิศทางว่าจะขึ้นหรือจะลงกันแน่นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มด้วยกันเลยด้วยเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้างตามมาเลยครับ มาเจอกันที่ทองคำแท่งไทยก่อนเลยครับ ที่วิเคราะห์ไว้นะครับทองคำแท่งไทยเมื่อวานนี้บอกให้เรารู้ว่า ที่ทองคำแท่งไทยก่อนเลย เข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจสวัสดีครับมาคู่ กดไลค์กดแชร์ครับ จะเห็นว่าทองคำแท่งไทยนะครับ เช้านี้ยังคงอยู่ที่ 40,367 บาทนะครับตัวเลขสีแดงตัวนี้นะครับ เป็นราคาทองคำแท่งเรียวไทม์แบบปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลยนะตัวนี้ปั้งนะครับเห็นไหมครับป้ายสีแดงด้านข้างนะครับเรียลไทม์นะครับยังกระพริบอยู่นะครับ 40,365 บาทอยู่ระหว่างแนวต้าน ครับข้างบนเห็นภาพไหมครับ 42,200 นะครับตรงนี้ถ้าทะลุได้ขึ้นต่อที่บอกเอาไว้เนาะ ยังไม่ทะลุก็ยังไม่ขึ้นนะครับแล้วแนวรับ ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ 39,400 บาทถ้าสามารถหลุดลงไปได้ก็จะลงต่อแบบนี้ แต่ก็ยังไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้ราคาจึงเป็นการพักตัวอยู่ในกรอบนี้นะครับ พักตัวอยู่ในกรอบนี้เนาะ swing high swing low อยู่ในกรอบนี้เราจึงต้อง รอคอยครับบางท่านก็เทรดเล่นรอบอยู่ในกรอบนี้เพราะอะไรครับเพราะเจ้าขอบนี้มันเคลื่อนตัวอยู่ ราคาเท่าไหร่สมาชิกทุกท่าน ราคาการเคลื่อนตัวของทองคำแท่งไทยเอาลบกันเลยครับ 2,800 บาท บางท่านบอก 2,800 บาทเนี่ยมันเยอะ มันสามารถทำกำไรได้นะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมารอให้ break high 42,200 แล้วค่อยซื้อ follow buy ไม่ต้อง หรือเราจะบอกว่าอุ๊ยรอให้มันหลุด low 39,400 แล้วเราค่อยไปรอซื้อข้างล่าง บางคนก็บอกว่าบางท่านก็บอกอาจจะไม่ต้อง เพราะว่า กรอบการเคลื่อนตัวพักตัวนี้เนี่ย 2,000 กับ 800 บาทเลยนะครับ ดังนั้นสามารถเทรดทำกำไรได้กับกรอบนี้ โอเคไหมครับทุกท่าน ถ้าโอเคกด 5 มา 1 ตัว ครับกรอบการสวิงต้อง 2,800 บาท ถ้าไม่ ทำกำไรเล่นรอบบ้างก็คงจะไม่ใช่แล้วครับงานนี้นะ ดังนั้นการรอคอยการ break high หรือ break low จึงเป็นอนาคตที่เราจะต้องรอดู แต่ปัจจุบันเราอาจจะมีการซื้อที่ราคาต่ำเป็นการใช้ trade setup ของ การเล่นรอบในกรอบ Channel Trade นั่นเองนะครับ เราใช้ Channel Trade ในการที่จะเทรดเล่นรอบในกรอบได้นะครับ ตรงนี้ซื้อเมื่อราคาลงมาแนวรับต่ำๆ ขายเมื่อราคาขึ้นไปที่แนวต้านสูงๆ เราก็สามารถทำกำไรในกรอบได้ แล้ว follow buy หรือ follow sell ตามเมื่อมันทะลุกรอบ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการใช้ Channel Trade นั่นเอง โอเคนะครับ กับ ราย Day ของทองคำแท่งไทยครับ ขอภาพเก็บไว้ได้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบแนวโน้มนี้ นี่เป็น Time Frame ราย Day เป็นการพักตัว sideway ของทองคำ 96.5% ก็คือทองคำแท่งนั่นเองนะครับ 96.5% เนี่ย ไม่ใช่ Gold Spot นะจ๊ะ โอเคนะ ทุกท่าน ขอภาพเก็บไว้ได้เลยครับ ใช้ Channel Trade กันไปก่อนเลย 2,600 บาทเนี่ย มันสามารถทำกำไรเข้าพอร์ต การลงทุนของเราได้แบบสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่าน ไม่สงวนสิทธิ์ในการเทรดเล่นรอบทำกำไรนะครับสำหรับทองคำแท่งไทย ไปต่อที่ Gold Spot นะครับ ทองคำแท่งไทยเราก็ เรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ ง่ายไหมมันก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนการเล่นรอบภายในกรอบเนี่ย เราก็ไปใช้วิชาความรู้ของเราครับ ซื้อเมื่อราคาลงมาต่ำ แล้วขายทำกำไรเมื่อราคาขึ้นไปที่แนวต้านสูงๆ ก็ประมาณนี้ครับ ใช้หลักการแค่นี้เลยครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แนวต้านก็ให้ไว้ แนวรับก็ให้ไว้ โอเคเนาะ โอเคโปรเจกต์เลยอะ ไปต่อที่ Gold Spot กันนะครับ เรามาที่ Goldspot ครับ เมื่อวาน อันนี้คือกราฟของเมื่อวานที่วิเคราะห์เอาไว้ Time Frame ราย 1 ชั่วโมง แต่ตอนนี้เปิดอยู่ที่ 4 ชั่วโมงเนาะ จะเห็นว่า 4 ชั่วโมงนะครับที่เปิดเอาไว้ ก็จะได้ว่าการพักตัวนั้น คำถามยังอยู่ที่เดิมครับ 2,470 เหรียญ เป็น A ใช่ไหม หรือว่ามันเป็น C มันเป็น A หรือมันเป็น C ครับสมาชิกไหนลองเขียนตอบกันมานิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ยังไม่มีใครตอบนะคูกตอบมาสิ นะคูกเดาคาดการณ์ว่าเป็นอะไร 2,470 เหรียญโลล่าสุดที่ทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นคลื่น A หรือคลื่น C ดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> พูดตอบว่าอะไร <laughs> เราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะมันเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เนาะแต่ที่แน่ๆไฮเมื่อเช้านี้เนี่ยส่งสัญญาณของการย่อตัวลงนะครับเมื่อเช้าทำไฮไว้ที่เท่าไหร่ไปดูที่ Time Frame ราย 1 ชั่วโมงด้วยกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยตราบใดยังไม่ทะลุไฮ 2,531 เหรียญราคาขึ้นไหม ทฤษฎีดาวบอกก็ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะยังไม่มี higher high ถูกต้องเนาะเพราะนั้นเมื่อเช้านี้ทำไฮไว้ที่ 2,529 นี่ครับไฮเมื่อเช้า 2,529 เหรียญนะครับ ดังนั้นตรงนี้ สูงกว่า 2,331 หรือยัง ยัง เพราะฉะนั้นในเมื่อมันยัง มันก็ยังไม่มี higher high ใช่ไหมใช่ ดังนั้นมันขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นครับ ตอนนี้แท่งเทียนนะครับของราย 4 ชั่วโมงส่งสัญญาณการย่อตัวลงแล้วด้วย candlestick pattern เห็นภาพไหมครับว่า candlestick pattern 2 แท่งล่าสุด time frame ราย 4 ชั่วโมง ให้สัญญาณของการ Dark Cloud Cover มาเลยนะครับ ขยายมาดูครับ 2 แท่งล่าสุดอยู่ตรงไหน สมาชิกอาจจะบอกว่า เอ๊ะไอ้2แท่งล่าสุดนี่มันตรงไหนกันเหรอ นี่ครับ เห็นภาพไหมครับ 2 แท่งล่าสุด Dark Cloud Cover มาเลยนะครับ นี่ กลุ่มนี้ครับที่วงเอาไว้ สีอะไรดี สีเขียว ไม่ได้ ไม่สวย ไม่แจ่ม สีดำครับ ที่วงเอาไว้เนี่ยครับ เป็น candlestick ที่บ่งบอกถึงการ กดตัวลงนะครับ สมาชิกทุกท่านเช้านี้เลยนะครับ candle ราย 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะ โอเคเนาะ เพราะนั้นเช้านี้เราก็ต้องเล่นในแนวโน้ม ถ้าใครจะเทรดเล่นรอบทำกำไรก็ต้องเทรดในแนวโน้มของการกดตัวลงนะครับ โอเคนะทุกท่าน เพราะว่าแท่งเทียนราย 4 ชั่วโมงบอกว่า เป็นกลุ่ม candlestick ที่ เป็น bearish นะครับ เป็น bearish เป็นหมีนั่นเองนะ เพราะนั้นแนวโน้มก็ต้องรอดูไปหมีถูกทำลายไหมทำ high ไว้ 2,529 เหรียญ ถ้ามี higher high หมีก็ถูกทำลาย แต่ถ้าไม่มีก็ต้องลุ้นการลงต่อไป เพราะตอนนี้เป็นแนวโน้มของการ sideway ครับ โอเคนะ เป็นการแนวโน้มของการพักตัว sideway เพื่อที่จะดูว่า เจ้าราย เจ้า 2,470 เหรียญตรงนั้นเป็น A หรือเป็น C กันแน่ ตรงนี้เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบนะครับ ใครตอบได้รวยครับ ใครตอบไม่ได้ก็อยู่เฉยๆก่อนนะครับ โอเคนะ 2,470 เหรียญ เป็น A หรือเป็น C แล้วเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เพราะเนื่องจากตอนนี้มันเคลื่อนตัวพักตัวไซด์เวย์อยู่นะครับ โอเคนะทุกท่านตามนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้น เล่นรอบทำกำไรตามนี้เลยนะครับ จบแล้วครับสำหรับทองคำในวันนี้ ใครขายมาเมื่อเช้าบ้างครับ ขอ 5 2 ตัว ใครเปิดสถานะขายเซลลงมาขอ 5 2 ตัวครับ ถ้าท่านหายเซลลงมาเนาะ ท่านก็ต้องลุ้นอะไรล่ะ ท่านต้องลุ้นอะไรครับ ลุ้นให้หลุดโลของเมื่อวานครับ โลของเมื่อวานอยู่ตรงไหน โลของเมื่อวานก็อยู่ตรงนี้ ไปดูที่ลาย 15 นาทีกันเลยก็ได้ โลของเมื่อวานอยู่ที่ 2,530 นี่ เอ้ย ไม่ใช่ 2,503 เหรียญ เห็นไหมครับ นี่คือโลของเมื่อวานเนาะ 2,503 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นโลของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ทำกำไรเราก็อาจจะมาทำกำไรที่จุดนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อย follow ต่อตอนที่มันหลุด หรือถ้าไม่หลุดเราก็ซื้อกลับประมาณนี้ครับ นี่จึงเป็นกรอบนะครับ เส้นสีแดงจึงเป็นกรอบของ time frame ราย 15 นาทีนะครับ ขยายมาดู time frame ราย 15 นาทีไปด้วยกัน นี่ครับ คือกรอบของ Time Frame ราย 15 นาทีนะครับ ซึ่ง แนวรับก็อยู่ตรงนี้นะครับ แนวรับก็อยู่ที่โล 2 จุดเมื่อวานนะครับ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ High เนาะ แนวโน้มตอนนี้คือเป็นการกดตัวลงจากกลุ่มแท่งเทียนของราย 4 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้น เราก็เลยต้องมาลุ้นนะครับว่าไอ้เจ้า 2,503 เหรียญนี้จะหลุดลงไปไหม นี่ก็คือกลุ่มแนวโน้มของแท่งเทียนเมื่อวานของเมื่อเช้านะครับ เป็นกลุ่มนี้เลยเนาะ สร้าง bearish divergence ที่ราย 4 ชั่วโมง ทำ high ไว้ที่ 2,529 เหรียญ นี่ครับ high เมื่อเช้า แล้วกดตัวลงในเวลานี้เลยนะครับ เข้าใจนะครับ สีแดงคือ high ที่กดตัวลงนะครับ โอเคนะ สักครู่นะครับ สีแดงนี่คือ high ที่กดตัวลงนะครับ ในเช้านี้นะ เพราะฉะนั้นทุกท่าน ก็ต้องรอดูแนวรับแล้ว 2,503 เหรียญจะรับอยู่ไหม ตอนนี้ไปทำ low ไว้ที่ 2,513 แล้วมีการ rebound เล็กน้อยครับ มีการ rebound วันนี้ก็ต้องลุ้นในกรอบนี้ครับ กี่เหรียญเนี่ย 2,503 เหรียญลบ 2,529 ก็ 26 เหรียญ 25 เหรียญโดยประมาณนะครับ กรอบการเคลื่อนตัวตอนนี้คือ 25 เหรียญโดยประมาณ ก็สามารถทำกำไรได้ไหม 25 เหรียญ สามารถทำกำไรได้นะครับ กรอบการเคลื่อนตัว 25 เหรียญเนาะ ใช้ฟิโป นะชี้ในการจับ แนวรับนะครับ แนวต้านก็ว่ากันไปครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ขอให้ท่าน เล่น เขาเรียกว่า เทรดในกรอบการเคลื่อนตัวแบบพักตัวนี่อันนี้เป็นกรอบเล็กเนาะ 25 เหรียญนี่กรอบเล็กนะครับ ทะลุ high ก็ขึ้นต่อทะลุ low ก็หลุดลงไปก็ต้องไปเอา Fibo time frame ที่ใหญ่กว่านี้รายชั่วโมงมาจับอีกทีนึง ตรงนี้มันเป็น time frame ราย 15 นาทีนะครับ โอเคนะเพราะนั้นทุกท่านโชคดีครับกับวันนี้แนวโน้มในวันนี้ครับพักตัวครับวันนี้ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลเนาะเราก็ดูว่าพักตัวในกรอบไหนก็ดูที่ราย 4 ชั่วโมงก็รู้แล้วนะครับว่ามันพักตัวในกรอบราย 4 ชั่วโมงตรงนี้แหละ นะครับ โอเคนะ เรียบร้อย เข้าใจขอ 5 คนละ 3 ตัวครับ จบข่าวการเคลื่อนตัวในวันนี้นะครับโอเค แล้วก็ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสมาชิกทุกท่านนะครับช่วงนี้ค่าเงินรุนแรงมากนะ Goldspot เนี่ย ไม่สามารถฝืนค่าเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำแท่งไทยก็ต้องดูกราฟทองคำแท่งไทยไว้นะมันพักตัวอยู่นะ เราจะต้องซื้อที่ตอนที่ราคามันลงแนวรับต่ำๆนะครับถ้ามันยังไม่ลงมาก็อย่าเพิ่งไปทยอยซื้อมากนะครับ ถ้าเกิดใครเปิดไม้เข้าไปแล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง รอแล้วนะครับต้องรอแล้วเพราะว่าตอนนี้เงินดอลลาร์อ่อนค่ารุนแรงมากนะครับทำให้บาทแข็งตัวขึ้นมารวดเร็วมาก ทำให้ราคาทองไทยไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้ทั้งๆที่ Gold Spot ขึ้นมาที่บริเวณเดิมแล้วแต่ราคาก็ยังไม่สามารถขึ้นมาทองคำแท่งยังไม่สามารถขึ้นมายืน 41,000 ได้เลยนะครับจากค่าเงินนั่นเอง ตรงนี้สมาชิกจึงต้องรอแนวรับแล้วนะครับรอแนวรับแนวรับอยู่ตรงไหน 39,400 เป็นแนวรับนะครับโซนนั้นนะ 39,500 แถวนั้นนะครับ เราก็ต้องรอดูว่าจะมาไหมถ้ามาค่อยทยอยเข้าไปนะครับเราต้องแบ่งไม้ดีๆนะครับสำหรับการเก็บทองคำแท่งไทยต้องเก็บครับแต่ว่าต้องรู้จักเก็บด้วยนะครับไม่ใช่มั่วซั่วไม่ใช่เก็บไปแบบว่าเช้าชามเย็นชามไม่ได้นะครับเราต้องรู้ว่าแนวรับอยู่ตรงไหนเราก็ต้องมีความอดทนในการรอคอยนะครับในการรอคอยสะสม ขั้นต่อไปขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าเลยนะครับเจอกันใหม่ครับสัปดาห์นี้ก็ยังคงไซด์เวย์ตามสกุลเงินเป็นหลักนะครับค่าเงินรุนแรงกว่าราคา gold spot ดังนั้นต้องรอดูสกุลเงินเป็นหลักเลยนะครับดอลลาร์จะเป็นอย่างไร นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องเงินดอลลาร์เข้ามาค่อนข้างหนาหูมาจากการอะไรบ้างครับถ้าเกิดว่าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยจีนก็จะปล่อย เงินดอลลาร์นะครับ <laughs> ออกมาสู่ตลาดนะครับไอ้ตรงนี้มันก็แบบว่าผันผวนมากนะครับสกุลเงินเยนก็แบบว่าตอนนี้ก็มีอิทธิพลกับตลาดค่อนข้างมากเพราะว่า นักลงทุนไป carry trade สกุลเงินเยนกันค่อนข้างเยอะทั่วโลกนะครับดังนั้นตรงนี้แม้กระทั่งแบงก์ชาติญี่ปุ่นยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับเพราะกลัวการล่มสลายของสกุลเงินของตัวเองก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ระวังครับสกุลเงินช่วงนี้รุนแรงจริงๆนะครับทั้งดอลลาร์ เยนบาทหยวน โอ้ยมากันครบเลยนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยความแรงเนี่ยไปอยู่ที่สกุลเงินแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันอะไรก็ดูซบเซาไปเลยนะทันทีถึงแม้จะมีการสวิงตัวที่ค่อนข้างแรงแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะความแรงของสกุลเงินได้ตรงนี้นักลงทุนต้องระมัดระวัง นะครับความสนใจของตลาดการลงทุนไปอยู่ที่สกุลเงินแล้ว เราจึงต้องรอดูดีๆนะครับแล้วพบกันวันจันทร์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ